ค่ะเพคะเสด็จพี่
น้องนันทา เดี๋ยวนี้รู้จักอย่างบ่ว่า ข้าศึกมาประชิดเมืองแล้ว สิอาศัยทหารมาสู่รบมือกับบ่มี สิว่าพี่คุมได้จังไหน
ใส่ว่าเก่งหนักเก่งหนาไงเพคะเสด็จพี่ เก่งทั้งพ่อเก่งทั้งลูก ทหารก็คือกัน ใส่บ่ได้จากคนกินข้าวสุกเปลืองข้าวสาร
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ อยากมันเป็นตาญาณพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ แท่งบ่เข่าฟันบ่เข่าเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ เฮาเนี่ยต้องตกเป็นอาหารของมันแน่นอนพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ที่เสด็จพี่ปิ่นทองไหมคะ
แล้วนั่นที่ล่ะ
คันแม่เสด็จพี่นี่ย่ามมีสิไปขอร้องคนผู้หนึ่งให้มาซอย หม่อมฉันรับรองว่าบ้านเมืองเฮาปลอดภัยแน่นอนไหมคะเสด็จพี่
เป็นไผกันน้องสอยสุวรรณ
คนผู้นั้นก็คือ
ไผน้อ
เอื้อยสอยสุวรรณเจ้าจำได้บ่ว่าเอื้อยแก้วนามาบอกเฮาสองคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนสิเอาห้องมาถวายพระปิ่นทองเด้ น้องล่ะ
แก้วนั่งจูงลูกน้อยเข้าสู่นอกในวัง เขาโศกกันเสียงดังเรื่องยังบ่ทันหัวมายืนอยู่ในท้องพะโลงคอนมาแน่นอัง
เสียงผู้ใด
คอยพาลูกดอกลงนัง
นั่งแก้ว
บักลานั่งลูกนั่ง
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
มาจากไหน
คอยพาลูกดอกลงนังหน้าบัลลังก์แล้วจังตาลคอยทานโม แม่นก้าวชาหน้าคนละฟังเอ
นั่งแก้วนี่เนาะ
ยโอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา ถวายบังคมอีกค่ะ พ่อบัว
อืม
แม่ย่า
นี่แก้ว
ของปลอมมาเถอะเนาะ
ถวายบังคมอีกค่ะ
มึงเสียงเอกหันว่าอย่างนั้นหน้าซิ้วหน้าขวานเนี่ย
ฮะ
มึงยางมานำทางนะ มึงบ่เห็นยักษ์บ่
ยัง
สังบ่กินมึงตายเนาะ
เห็นมันอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นข่อย
คอยปากคอยเว้าก็ได้ดอกลูกหลา
อุ้ยเสด็จยา โอ้ยสวาเนี่ยแก้วนาก็แค่เอาผ้าเอารถลูกของพระปิ่นทองมาฝากไว้กับเสด็จปู่เสด็จย่าซื้อดอกพี่คะ
อยู่ตรงนี้แก้ว
ฮะ
ลูกกูได้ยังไงกันนะ มึงกับกูยังไม่เคยนอนกันจะเถื่อเลยนะ
อุ้ย โอ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋า เสด็จพี่ก็บอกมาหมาแบบนี้พี่คะ โอ๊ย นอนนะโมหัวจักเทือแล้ว ลูกออกมาจะตกปุ๊กเป็นโตคนแล้วไปยังว่าบริโนอนอยู่ สะบอสะบอเหรอ
นี่นางลามา
จ้าเสด็จปู่
เจ้าว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของพี่ทองและเป็นหลานของเรา มีอย่างว่ายืนยัน
อุ้ย บักลา
เสด็จแม่
กราบทูลเสด็จปู่เสด็จย่าไปเลยลูกมีอย่างแน่บอกให้เบิร์ดเลยลูกเด้อ
ถวายบังคมผู้ข้าผู้ยาผู้ทรงศักดิ์
นั่นแล้ว
พระปิ่นทองบิดาหักลูกกราบลงเด้อตรงเบื้อง
นาคือกันก็พอมันล่ะแม่
ละขออย่าเคืองพระทัยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท
อ้าว
้หนอคือว่า
เพคะเสด็จพี่
จังไหนคือว่าเนาะนั่น
นายเงี้ยวๆคือกันนั่นล่ะ
ธรรมรงค์นี่มา พอปิ่นทองมอบให้มาดาไว้ เป็นพยานอุ้ยเดนอโอ้ยโอ้ยลันนา
เสด็จพี่มิลิน
นี่
เสด็จพี่จำแหวนวงนี้ได้ป่ะพี่คะ
นี่นะแก้ว
แหวนธรรมรงค์วงนี้เสด็จพี่ให้มอมฉันเองพี่คะเสด็จพี่
ยุตนีแก้ว แหวนวงนี้ กูมอบให้กับแก้วมานี่แฟนของกู
แม่แล้วพี่คะ
อยู่ในป่า
จ้า
แสดงว่ามึง
มึงเป็นหยัง
ต้องไปฆ่าแก้วมานี่เมียของกู
อุ้ย
แล้วก็เอาแหวนวงนี้แล้วก็เอาเด็กน้อยคนนี้มาเพื่อสิวังทรัพย์สมบัติของเสด็จพ่อเสด็จแม่กูแม่ไว้แก้วฮะ เจ้าเนี่ย
เสด็จพี่ เจ้าก็จะแม่นตาว่าถึงของอีกแล้วเนาะ
เอาล่ะปิ่นทอง
จ้าเสด็จแม่
แก้วก็คือกัน
มาเถียงกันแล้วพี่ครับมาเถียงกันแล้วแล้วสิตีกันกับพระโอรส
เมื่อนี้ให้เจ้าน่ะกลับไปก่อนเด้อแก้วเด้อ
จ้า
ส่วนลูกชายของเจ้าฝากแม่ไว้ก็ได้ลูกหลา
ได้พี่คะกระสั้นแก้วฝากพระโอรสองค์น้อยๆเป็นตาฮักตาฮักนี่
โอ้หน้าตาคล้ายๆกัน
ไว้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยนะพี่คะเดี๋ยวแก้วสิมาใหม่พี่คะ
ไปกับไป
เสด็จพี่ อย่าเล่นตัวร้าย อย่าดูถูกมันไรแก้วนะนะ มือนี้จะดูถูกมันเป็นบ่ เออ สักมือหนึ่งเจ้าสิเสียใจเจ้าไม่ต้องมาง้อแก้วกันแล้วกันนะเฮ้ย
ไปบ่งอแล้ว
ศูนย์ตบสักจักบาทกันนะพี่แม่
เจ้าเบิ่งหน้าตาแล้วคล้ายๆคล้ายๆปู่ขนาดเลย
หน้าตาเล่าๆเหมือนพ่อเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เออ
มันมีหลานแล้วเว้ยค่ะเสด็จพี่
ก็จังว่าพี่ว่านั่นที่ละ
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดี๋ยวนี้เวลาใกล้สิแจ้งแล้วครับเอาเข้าใจบรรยากาศครับผมนิทานเหลืออีกประมาณ หนึ่งฉากครับกาอวสานเพราะฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพาพี่พาน้องเข้าสู่ช่วงเม็ดเล่จากพระเอกนางเอกทุกๆศิลปินขึ้นสู่บนเวทีเข้าสู่บรรยากาศเม็ดเล่เตยกันคนละก่อนคนละก่อนจังอำลาพาจากแจงจังปางจากเมื่อที่จากกันเด้อโทษเมื่ออ่านโดนให้ผู้อยู่บ้านหนึ่งเขา มือนี้ไม่ต้องห่วงดอกแน่ๆครับมาวัดพีแล้วครับเอาแจ้งจางปางจังอำลาพาจากกันก่อนอื่นก็กราบขอบคุณไปยังคณะกรรมการผู้จัดงานครับผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณท่านผู้กำกับขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านสจ ครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยคุณพ่อกำนันคุณพ่อพยาบาลครับผมการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งที่แฟนๆเป็นกำลังใจกับพวกเรามาณโอกาสนี้เนาะคำพูดใดวาจาใดกิริยาใดคำหากว่าไม่เหมาะสมไม่สุภาพบนเวทีตรงนี้กราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อเอาครับผมช่วงเวลาต่อจากนี้ครับพาพี่พาน้องเข้าสู่บรรยากาศเมดเล่ครับมุนีจัดพิเศษให้กับพี่กับน้องมอบไปยังอาจารย์นักดนตรีผู้ทรงเกียรติครับผมคัดสรรงานก่อนล่ำมาให้กับทีมงานทุกๆศิลปินสั่งสรรค์บรรยากาศความม่วนความซื่นมันหนาวอยากขอมาพี่น้องบัดที่นี่มาพรนำกันหน้าเวทีครับยาวๆจังอำลาพาจากกันแจ้งคักๆจังเมื่อเด้ออ่ะมาเริ่มต้นงานก่อนรับที่ศิลปินอาทิตย์ศรีอุทัย
ฝากคนสุขในช่วงสุดท้ายครับย้ำคำว่า เจ้ายาวแบบอีสานลำเพลินลำเพลินให้สมฉายาลำเพลินหนึ่งเดียวในประเทศไทยฝากความสุขกันเอาอาจารย์ดนตรีเขาจวด
โอ้อาจารย์ดังมือคีย์บอร์ดไปเที่ยวพนามาเอาจังซี่กระสัน ลำไล่พี่ให้น้องจะบาดนึงซ่ามือคีย์บอร์ดมา มาผ่าตันมานี่จะบาดลูกหลานมา นี่ครับเด็กหนุ่มผู้มากด้วยความสามารถเอาล่ำล่าสะกอนกระสัน เอาพอเป็นอย่างอาจารย์นักดนตรีเพิ่นตั้งแต่3 ทุ่มพอมีเวลาได้ลงจากหลัง จากเวที เอาเสียงแค่จวดมา เอาล่ำล่าพี่ล่าน้องจะบาทหนึ่ง
โอ้ยตาเอ๋ยตาหวานช่ำ สาวฟังลำอายสิได้เอินสั่งนอละนาง ท้องฟ้าสางพี่อาทิตย์สีอุทัย สิจากน้องไปไกลแล้ว แม่นห่างนางโอ้ย แม่นห่างนางโอ้ยเดนางเอ้ย โอ้ยละนาง เหลียวมาที่มองสนามเด้อกวงกวงมองนางผู้มาชม อุกหัวใจเราทางผมก่อนสิไกลในทาน เมื่อ ถือมาอยู่ทั้งหานแสนอาบอนก่อนสีสั่งโอ้ ย แม่ผมเอ๋ยลำจะคำจนหอดแจ้งยามเศร้าสิห่างกันเด้น้อง เวทีมองนี่นั่นเคยตระงานไปแสงสี คือสิเพพังลง พังลงที่ศิลาน้องเมื่อบาน นักแสดงอยู่ทั้งงานตาหวานหวานน้องหางเครื่องกะนอนหลับเจ็บแล้วอีตาว่าอ่อนแหง ตอนนี้ใกล้สิแกงเหลือตั้งแต่เด้อตัวกระผม เป็นห่วงหลายคนชม คนชมที่ศิลาน้องเมื่อบาน สาวตาหวานก็ยืนยิ้มเป็นแรงใจแต่หัวคำ อย่าลืมพี่เด้อคำ เด้อคำพี่สิได้จากน้องทางพี่ให้ซอยเชียง ลำจนกายอ่อนเปลี้ยสิเหน็ดเหนื่อยเด้อกายใจ ก่อนสิไปกะยังคิดห่วงหลังอยู่ทางพี่ ละสีเอ้ยเจ้าผู้สี นอใบหวาน พี่มีงาน สิไป ต่อโอ้ย นางไอ้นางเฮามาพอกันอีกแค่หนึ่งคืนหัวใจพี่พ่อปะเนื้อถือคืนย้ำสีห่างเด้อกันไกล เมื่อไป เด้อจักสิไปแย่งไว้จังสิคือน้อแย่งน้อง น้ำตาน้องโอ้ยห้ามนา ฝากคำลา คันเอินสั่ง ไก่ละเด้อหวานหวานไอ้ขอเอินแม่นสั่งความ พี่จากไปคดีจากไปแต่เพียงกายฝากความหมายกับเสียงลำกับเสียงลำมอบแด่นางนวลนอง ยามนางมองเอาเสียงอ้ายพี่ชายลำสิขับกล่อมสิยอมเป็นทาสน้องเอาเสียงหอ แม่นความนางโอ้ย แม่นความนางโอ้ยเดนางเอ้ย โอ้โอ้โอ้ย ละนาง